เปิดให้เลยนี่เปิดให้เลย
โอ้โห
ฮู้ฮู้อะไรไม่รู้
เปิดเลยเหรอ
ไม่เปิดเลย ตัวโป
ฮะพร้อมยัง
พร้อมลุยกันมานานแล้ว
เฮ้ย ฮาโยเปลี่ยนโหมดไหมหรือโหมดเดิม
เฮ้ย ได้ทุกโหมดเพราะว่า คนเก่งมันไม่มีปฏิเสธอยู่แล้ว
เฮ้ยเอิดว่ะ
เออเอออีกแล้ว
เอิดอีกแล้ว
บวยทุกตาไอ้เหี้ยเอิดเอิดเอิดตลอดบวยทุกตาไอ้สัส
เฮ้ย
อะไรวะ
เดสแมทโด
ยิงกันมั่วเลยนะ
ไม่เป็นทีมอยู่อันนี้เป็นทีมอยู่มันเล่นอันนี้แล้วมันได้ EXP คูณ2ไง
อ๋อ
จะได้ปลดล็อกปืนต่างๆนานาที่เราชื่นชอบ
ไม่เห็นปลดสักทีเลยไอ้เชี่ย
พี่เด็กดูคลิปปะเนี่ย หรือจาก18 บวกไปเลย
เฮ้ยเด็ก เด็กโตไว
อ๋อ
เด็กโตไว้เดี๋ยวนี้คุยกับเด็กเด็กตกหัวกูแล้วเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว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  ความบันไซส่วนตัวแล้วผมว่าเนี่ย เมื่อกี้ผมเล่นตัวอะไรวะโอเคอยู่มันอยู่ อ๋อไอ้นี่
โม่งไงใช่ไหม
ตอตตี้พี่ตอตตี้
ชื่ออะไร ตัฟฟี่ อีกคนนึงไม่เลือกตัวมาแสดงว่าเก่งเลย
ไม่อยู่ดิเมียเรียกหรือเปล่า
ใครก็ได้
Domination.
ไอ้ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยใครเรียกลิงวะเนี่ยลิงมีลิงด้วย
Capture the objectives.
นี่คือทำอะไรวะ deathmatch ก็ยิงอย่างเดียวอะเด็กนั้นน่ะ
Taking A.
ใช่ครับ
ไม่มีอะไรเลยยิงเอ้ยแต่มันมีช็อตมีตรงนี้ให้ทำยืนทำอะไรเนี่ย capture อะไรเนี่ย
ให้ capture
Enemy has C.
อ๋อ cap หมูใช่ไหม
A secure.
cap หน้า โอ้ย
We've taken control.
ไม่เล่นดีกว่าเมื่อกี้
เฮ้ย เวฮาซะแล้ว
รู้สึกเสียใจ เสียใจที่ไม่น้อย ไม่น่าเล่นเลยมั้ง
ไหนวะ ไหนวะ
โอ๊ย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 
We've lost control. Securing Bravo.
เอออะไรวะทำไมมันยิงผมตาย <laughs> โอ้โหแม่งรอยิงผมมาแล้วอ่ะ บัดซบจริง
Bringing disruptor online.
เฮ้ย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 มีคน
ไอ้เหี้ยนี่ยิงข้างหลังกูสองรอบแล้ว
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหหลัง
Securing Charlie.
ไอ้บ้าเอ้ย
Securing B.
B locked down. Losing A.
เออเอายิงไม่ตาย
อันนี้ให้ cap เป็นโซนๆนี่ใช่ไหมแล้วก็
Tac deploy beacon online.
ใช่ใช่
We have the advantage.
สีเขียวไว้ใช่ไหม
Wire in place.
Enemy has A.
ไอ้เหี้ยโดนช็อต
Taking C.
จิ๋มไม่จับโดนช็อตเลย
C secure.
ไอ้เหี้ย
เอาไปไหนต่อวะ
ฆ่าใครไม่ได้เลยไอ้ห่า
Our tac deploy beacon is offline.
โหด่านนี้คนเยอะเลยนะ66เลย
มันต้องแบ่งกันไปยึดไง มันก็จะมีความเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมเห็นหน้าผมเห็นหน้า
ปืนอัพปืนเต็มแล้วแน่เลยแค่อัพเวลแล้ว เนี่ย
Securing Alpha.
อุ้ย โอ้ยปืนเปลี่ยน
All locations locked down.
ปืนเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนปืนเล่นบ้างดิ
Dig in and hold them.
แต่นี่ไงมันเพิ่งเวลเต็มวันนี้ไงจะได้เปลี่ยนปืนนี่
พี่อ่ะ
Losing Charlie.
ไง
เออ
เกียร์ ได้
เอ้ยลืมใส่คลิปเมื่อกี้นี้
ปืนแก๊ปเล่นกับปืนแก๊ปอย่างเดียวพอไม่ต้องใส่อะไรเลย
Lost Charlie.
Cluster grenade.
อุ้ยระเบิดที่ไหนวะ
ไอ้ห่าโยนไม่ออกไอ้เหี้ยโทษ โยนแล้วติดกำแพงโง่ชิบหายไอ้เหี้ย
โอ้โหเฮ้ยตกใจหมด
งงเหมือนกันไอ้เหี้ยทำไมไม่ไปวะไอ้เหี้ยแปะอยู่กำแพงไอ้เหี้ย
Securing C. Losing Bravo.
แปะอยู่กำแพง
มัว เฮ้ยยิงอะไรวะ
Disruptor going out.
เฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะ สองตัวติด
Enemy took Bravo.
เฮ้ยเอา
Last
Taking Bravo.
upgrades uninstalled.
Taking C.
ไม่ได้กินผมหรอกนะ มาแค่เนี้ยบอก เลย
Bravo, locked down.
จริงเหรอ จริงเหรอ
Losing Alpha.
จริงก็โหดอยู่อะ
Tactical reinforcement.
พอสังเขป
This'll knacker someone's day.
โคตรโหด กระโดดเลยวะ
ใช่
เฮ้ยใครยิง
กระโดดทุบ
กระโดดที่เจ็บแล้ว
นี่
We lost Alpha.
รีบไงรีบ
C locked down.
ผมตกใจอะ
Our tac deploy beacon is offline.
ส่วนใหญ่มันจะไป
Losing Bravo.
ยิงกันหนักๆตรงบีป่ะ ใช่แหละคุยกับใครวะ
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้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 
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ได้ไงอ่ะ
Taking Alpha.
เออ ผมไม่ได้รับเรื่องมาเลยรู้ได้ไง
พูดไม่
อย่าอย่าอย่า
โอ้ยคุณไม่ช่วยผมยิงเนี่ย
เฮ้ยพี่ผมยิงอยู่
A locked down.
<laughs>
Losing Charlie.
ปาเบิดใส่แม่งเลย
เห็นปะผม ก็ยิงอยู่พี่ก็ไม่รู้อ่ะ
Securing B.
พี่ไม่รู้เห็นอ่ะ
Location secure. Maintain current posture.
โอ้ งานนี้ไม่คุ้นเลยครับผม
Sentry deploying.
วิ่งไปทางไหนงงไปหมดแล้ว
เอ้ยหลังเข้า
Enemy took Alpha.
เอาว่าเฮ้ยเฮ้ยเยอะเยอะ
Scratch, check.
อุ้ย
Securing Alpha.
อุ้ยหลังพี่หลัง
หลังใคร
เราพี่ปะวะเมื่อกี้ใช่แหละใช่ปะล่ะ งือ งืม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 ก็พี่แหละงืมงืม
All locations locked down.
เอาวะเอา location วะ
Dig in and hold them.
เอื้อเอื้อ เอื้อ
Losing C.
เอื้อ
ใครยิงกระแพงที่อะไรวะเนี่ย
เอื้อ เอื้อ
Friendly tac deploy beacon offline.
วึง วึง วึง
เอ้ยไฟดูด
ตรงไหนวะ
ต่อยหน้ามัน
วึง วึง วึง
Losing Charlie.
เฮ้ยมาแล้วเอื้อ แม่นนักนะพ่อหนุ่มน้อย
Enemy has Charlie.
อะเฮือ
Taking Charlie.
This'll knacker someone's day.
Mission goals are in sight. Bring this home.
ไม่ให้มาทางนี้นะบอกให้
Losing A. Enemy has Alpha.
โดดเป็นกบเลย
อ้าว
One by dead bad guy.
ทำไมนอนกันวะ
อุ้ย เนี่ยมันใช้อันติเป็น
อันติมันคืออะไร
อันติลุ้นอะ
Half time.
อ้าวชนะสิ
โอ้โห
สวยขนาดนี้
ไม่ทันได้ฆ่าใครเลย ไหน
โอ้โหคะแนนต่าง100เลยเหรอ
Pleasure watching you work, crew.
เฮ้ย เอาว่า
เยอะ
คือผมไอพี่นี่ผมเองพี่
อะไรนะ
อันนี้คือผมเองพี่
อ๋อ เราอย่าเอิดมากแล้วอะ
เอาเหรอ
นี่โดนช็อตเลยเหี้ย
นี่ไงโถดึงทันไปไง
ก็ตลกเลย
โธ่
เฮ้ยทำไมปืนคุณมี นี่นะ เรียกว่าอะไรวะ
The Number ใช่ไหมเอฟเฟกต์ เวลาตาย
Secure the objectives.
เอฟเฟกต์เดฟเอฟเฟกต์
โคตรเท่
ทำไมกูไม่เห็นได้ครับเหี้ยควย
Securing Charlie.
เอียงลำเอียงเลยครับ
<laughs> ก็ที่ผมไปเล่นอันนั้นไง Battle Royale Mode อะ
C secure.
แล้วมันปลดล็อกมาเลยเล่นตาเดียวเองปลดล็อกเลย
อ๋อ
Enemy took it.
ครับเพราะว่าผมขี้เกียจเล่น
โถ่
Taking the lead.
ไปด้วยกัน ก็ได้สักตาหนึ่ง
Battle Royale คือเล่นยิงกับใครอะ
Taking Bravo.
โดดร่มอ่ะ
อ๋อโดดร่ม
อุ๊ยอุ๊ย มันยิงจากไหนมานะ
อ้าวทำไมวะ
อุ๊ยโอ้โห หลังเข้า
ตรงไหนวะ
บ้าจริง ใช่
Hostile UAV circling.
UAV Circlet
Friendly tac deploy beacon offline.
โดดน้ำต่ำมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
Losing C.
ผมเองอันนี้ผมเอง
โอ้
Multiple hostile UAVs operating.
ตบหน้ามีเลยสัตว์
ตบหน้ามือ
Lost Charlie.
They're gone.
Securing A. Taking C.
อันนี้หยาบได้ไหมหมายถึงว่าม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
C
ัน จะลงได้ไหม
อะไรนะ
ถามไปงั้น มันจะลงได้ไหมหยาบถามไปงั้น
ได้ได้ได้ไม่เป็นไร
ถามไปงั้นไม่มีอะไร ลงไม่ได้ก็ลงได้ไม่ได้ก็พูดเหมือนเดิม
Losing Charlie.
Radiation level normal.
ก็ไม่ได้แคร์เท่าไหร่ก็ถามไปงั้นแหละ
อ๋อ
All locations secured.
This'll knacker someone's day.
Hold your positions. We lost C.
ใครยิงอะไรวะ หลังวะหลังวะหลังวะ
หลามังหลังมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเหี้ยเผาไฟไอ้สัตว์
Losing A.
ปืนไฟ อยู่ไหนอะ โอ้โห บล็อกเดียวหายเลยเลือด
เออมันลดมันไว
Deploying disruptor.
ปืนเหี้ยเนี่ยอย่างเกียน เนี่ย
Losing A.
<laughs> จะว่าเกลียนก็ได้นะ
Losing Bravo.
มันก็เกลียนจริงๆอะนะเฮ้ยหมาโอ้โหกระโดดใส่เลยจ้า
มาเหรอ
เออ
Taking Charlie.
โอ้โห อ้าวบ้านไหนวะ
Our TAC deploy beacon has been destroyed.
อ๋อเป็นแบบนี้ก็เป็น
เอา แย่ละแย่ละโลกละโลกละ
ไปโลก
ผมเนี่ย <laughs> เฮ้ย
มีอะไรเอ้ยหมาไอ้สัตว์
หมามันเดินเดินเลยผมไปเฉยเลยอะไรวะ
เฮ้ย เหี้ย
Hostile UAV circling.
กูผู้ถูกเลือกกันสินะ
ใช่
Losing Bravo.
Ice pick online. Commencing system intrusion.
มันยิงใครวะ
โอ้ย มองไม่เห็นอีกแล้ว
We lost Bravo. Securing C. Losing Alpha.
โอ้โห ถอยหลังกู
โอ้ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย เฮ้ยมันเรา โดนเยอะขนาดเนี้ย
B secure.
หลังอีกแล้วไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยเนี่ย
โห หลังเข้าเก่งมากเนี่ยมาอีกแล้ว อะ
โอ้โห
Wire in place.
ตายเป็นเบื่อไอ้เหี้ย
เออตาย แต้มไม่ขึ้นเลย
คือหมายถึงแต้มทีมเหรอ
ไม่ใช่แต้มเครื่องมืออะ
แต้มคนเนี่ยไม่ขึ้นเลย
Friendly TAC deploy beacon offline.
หมดยังวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
Losing B.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็น
ไหนวะ
Hostile UAV circling.
Kill.
UAV standing by.
อื มเหี้ยอยู่ไหน เอาคนเดียว
โอ้โหสองตัวยิงไม่ทัน อื้อหึม
มันดักรอมมันรู้
อื้อหึมยิงไม่ทันอื้อหึม
มันสแกนเหรอวะ วิ่งมาคือยิงกูแล้วโอ้โห
แสดงว่ามันสแกน UAV อยู่
Losing A.
มันอยู่ได้
แล้วก็เข้ามาจังหวะที่แบบ
Taking C.
เธอมาได้ทันเวลาพอดีอย่างเงี้ย
อย่างกับรู้ใจอะนะ
All locations locked down.
ใช่
Dig in and hold them. We lost A.
โอ้ยเอโดน
เฮ้ยชนะแล้ว
Assassin down.
นี่วิ่งเล่นเฉยๆเลย
เอ้ย พี่เอเพียบเลยเอเราเพียบเลย
Tac deploy beacon online.
อย่างกับรู้ใจเลยเออะ <laughs> ถอนหายใจดี
Taking A.
Deploying disruptor.
อะไรอ่ะ
ยิง ยิงเขาข้างหลังแล้วก็โดนเขายิงข้างหลังเหมือนเดิมไอ้เหี้ย
เออ โอ้โห กดผิดโลกไปหมดแล้ว
Losing Charlie.
ทำไมไม่ไปเกิดโน่นวะโอ้
Securing A.
กดก็มั่ว
Lost C.
ไม่ให้ไม่ให้ ไม่เล่นไม่ให้เล่น
Losing B.
99%แล้วเนี่ย
A secure.
ชนะแล้ว
Enemy Hellstorm detected. Lost Bravo.
อุ้ยลงน้ำดีกว่า
โอ้โหไอ้เหี้ย
Friendly TAC deploy beacon offline.
ออยเหี้ย
It's as good as ours. Finish strong.
เอ้ยตกใจเวน
Taking Bravo.
อะไรวะ
วึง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 
Securing C.
ไอโล่ผมโดนยิงพังง่ายจังวะ
Paid to do.
โอ้โหโคตรกระจอกเลยเหี้ย
เนาะ
กูเนี่ยด่านเนี้ย
อ้าวเหรอ โอ้ย
มั่วใช่ไหม
Commencing ice pick operation.
โอ้โหปืน โอ้โห
ตัดกันนะ one shot one kill อยาก one shot two kill ได้ไหม
แต่ไกลๆนี่จบเลยนะ
one shot two kill ได้ไหม
มันจะโทคิวนะ quest พี่ทำซะ